อยากให้อยู่นิ่งๆ ถ้าเรานิ่งเนี่ยเราจะเกิดสติ พอเกิดสติเราจะเกิดความรู้สึก คือรู้สึกว่า เราตกลงมาจนอยู่จุดที่ลึกที่สุดที่เรียกกันว่าเป็นก้นเหวแห่งความเสื่อมแล้ว เวลาเราอยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยนะหลายคนบอกว่าต้องเปลี่ยนกันในรัฐสภาเปลี่ยนที่รัฐธรรมนูญ แต่อาตมาคิดอีกอย่างหนึ่งนะ ต้องเปลี่ยนที่ใจคน คุณภาพของประชาธิปไตย ขึ้นอยู่กับคุณภาพของประชาชน คุณภาพของประชาชนก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของปัญญา ถ้าคุณอยากเห็นประเทศไทยเปลี่ยนแปลง คำถามก็คือ แล้วคุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวคุณได้บ้าง